สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเฟซเพื่อนๆทาง Socialcam แล้วก็ใครที่ดูโดยตรงผ่าน YouTube นะคะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องก็คือขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะคะ ที่เข้ามากดไลค์เข้ามาคอมเมนต์ในทั้งทาง Socialcam ทาง Facebook นะคะ หรือแม้กระทั่งทาง YouTube ด้วย ก็ขอบคุณใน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 ทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณในทุกๆไลค์ที่เข้าไปกดนะคะ ก็ดีใจค่ะที่มีคนชอบวิดีโอที่เปิ้ลทำแล้วก็คิดว่าวิดีโอบางวิดีโอก็คงจะจะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ วันนี้เปิ้ลจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเมื่อวาน เมื่อวานพอดีไปเที่ยว ไปเที่ยวด้วยไปทำบุญด้วยนะคะ พอดีว่ามีเพื่อนบอกบุญค่ะ ก็เลยเดินทางตรงกับสามีแล้วก็เพื่อนๆที่อันบานะคะ เราไปด้วยกันเป็นทีมนี่ค่ะ คือสิ่งที่หนูได้มาจากการทำบุญเมื่อวานนี้ ก็คือว่า เออเพื่อนแอนนะคะ เพื่อนแอนที่คูนิโอเป็นเป็นเพื่อนรักอีกคนหนึ่งซึ่งก็สนิทกันกันกันมากนะคะ ก็รู้จักกันมาหลายปีแล้ว ขอบคุณแอนที่ที่ที่บอกบุญแล้วก็จัดงานดีๆ เป็นสิริมงคลอย่างนี้ให้กับให้ให้กับชีวิตเปิ้ลเพราะว่าเปิ้ลมาอยู่ที่นี่ห้าปีนี่เป็นครั้งแรกในการใส่เอ่อในการทำบุญถวายเพลพระนะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ happy มากเลย <laughs> ก็เลยเอาบุญอันนี้มาบอกต่อส่งต่อกับเพื่อนๆที่กำลังดูวิดีโอชุดนี้อยู่นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านได้บุญกุศลไปด้วย ท่านไหนที่ไม่ได้ไปติดภารกิจ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ได้บุญเหมือนกันค่ะ เพราะว่าพวกเราเป็นคนไทยพวกเรารักกัน ตอนที่เปิ้ลฟังพระท่านสวด แล้วก็แม้กระทั่งตอนเวลากรวดน้ำเปิ้ลก็อธิษฐานถึงเพื่อนทุกคนคนไทยด้วย เอ่ออธิษฐานถึงญาติแล้วก็ต้องอธิษฐานถึงเพื่อนคนไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเปิ้ลที่อยู่ใน Facebook หรือแม้กระทั่งคนไทยทั่วโลกเลยค่ะ ถ้าได้ดูวิดีโอชุดนี้อยู่ จะอยู่ที่อิตาลีหรืออยู่ที่เมืองไทยหรืออยู่ตรงไหนของทั่วมุมโลก ขอให้ได้รับพรอันประเสริฐ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ไม่เจ็บไม่ไข้ ขอให้มีแต่รอยยิ้มทุกวัน ขอให้ท่านตื่นมา ให้เจอแต่สิ่งที่สว่างแล้วก็สดใสในชีวิต แม้กระทั่งยามหลับก็ขอให้หลับสบาย เย็นรอรอเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะโล่งปลอดโปร่งนะคะ ขอให้หายใจสะดวกคล่องคลอ ขอให้ทำอะไรก็ขอให้ผ่านฉลิว แคล้วคลาดไม่เจออุปสรรคอะไรเลยค่ะ ก็มีเพื่อนๆที่ไปจากอันบาก็มีขาดไปสามคนสองคนสามคนนะคะ ยังไงก็ขออธิษฐานถึงเพื่อนๆด้วยนะ น้องๆเพื่อนๆที่ไม่ได้ไปนะคะ ขอให้มี ขอให้ได้บุญด้วยกัน ขอให้มี ขอให้มี ขอให้คำอวยพรทั้งหมดที่ที่ดีๆ จงบังเกิดกับเพื่อนๆละกันค่ะ ที่สำคัญก็คือ กำลังจะเอาภาพประกอบงานมาให้ดูแต่คิดว่าเพื่อนๆหลายๆท่านคงดูแล้วแหละ นี่เอาให้ดูซะเลยว่ามันเป็นยังไง นี่ก็คือเพื่อนๆคนไทยนะคะที่ที่มากัน ก็เพื่อนๆแต่ละคนแล้วก็มี เอ่อพระสวามีของทุกๆท่านด้วยบางท่านที่มานะคะอันนี้เป็นแล้วก็เด็กๆน่ารักอันนี้เจ้าบ้านค่ะเจ้าบ้านเจ้าบ้านเพื่อนแอนน่ารักมากเลยนะคะก็อันนี้ก็คือเป็นภาพส่วนหนึ่งที่เอามาให้ดู แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคง คงจะ happy เนาะใครที่ทำบุญด้วยกันเมื่อวานนี้แล้วก็หวังว่าคนที่ดูวิดีโอตรงนี้อยู่ก็คง happy เหมือนเปิ้ลเช่นกัน ก็ ครั้งแรกในชีวิต เออไม่ใช่สิพูดครั้งแรกที่เอ่อมาอยู่ที่นี่ที่อิตาลีห้าปีนะคะนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ทำบุญใส่บาตรกับเอ่อพระที่มาจากเมืองไทยจริงๆขอบคุณแอนมากแอน นายเจ๋งมากเลยขอบอกขอให้แอนมีความสุขนะคะขอให้แอนมีสุขภาพแข็งแรงขอให้ครอบครัวแอนครอบครัวสามีแอนและทุกๆคนที่เกี่ยวข้องในชีวิตของแอน จงมีแต่ความสุขจงมีแต่รอยยิ้ม ขอให้ทุกอย่างบนโลกนี้สวยงาม อะไรพรอะไรที่ที่ที่สามารถมอบให้ได้เพื่อนยกให้แอนจริงๆก็คือขอให้แอนได้พรนี้กลับไป ก็ไม่มีอะไรค่ะทิ้งท้ายเอาไว้ก่อนที่จะลากันขอพรอันประเสริฐที่หนูได้ทำบุญไปเมื่อวานนี้นะคะรวมแม้กระทั่งที่ผ่านๆมาหนูขอยกบุญกุศลตรงนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ของหนูด้วยแล้วก็พี่สาวก็คือพี่เล็กอันเป็นที่รักยิ่งขอให้ท่านทั้งสาม เอ่อมีความสุขสมหวังแล้วก็ที่สำคัญเหนือสิ่งใดก็คือสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะพี่เล็กพ่อจ๋าแม่จ๋าเพราะว่า เอ่อท่านทั้งสามเป็นเหมือนเป็นเหมือนต้นต้นต้นไม้ต้นใหญ่ๆให้ให้ให้หนูได้พักพิงเวลาหนูรู้สึกว่าท้อรู้สึกว่า สิ้นหวังหรือหมดหวัง ก็คือขอบคุณพ่อกับแม่ที่ทำให้หนูได้เกิดมาขอบคุณทำขอบคุณที่ทำให้หนูได้เกิดมาเป็น ชาวพุทธ ที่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 อย่างเงี้ยที่ที่มันมันมันดีใจมันปลื้มใจจนพูดไม่ถูก <laughs> ขอบคุณพ่อกับแม่ขอบคุณพี่เล็กที่ที่ทำที่ขัดเกลาที่พยายามสอนหนูอาจจะทำสิ่งดีไม่ดีบ้างเอ่อก็ พี่น้องครอบครัวก็ยังให้อภัยหนูตลอดมาขอบคุณนะคะขอให้พี่เล็ก มีความสุขขอให้มีคนรักมากๆใครที่คิดไม่ดีใครที่คิดเอ่อคิดอาฆาตพยาบาทพี่เล็กก็ขอให้แคล้วคลาดไป นะคะส่วนตัวเปิ้ลเองก็ ขอ ขอให้ชีวิตมีความพอดีแบบนี้ขอให้ชีวิตมี เป็นอย่างนี้ตลอดไปเอ่อเพราะว่า ที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือก็คือดีมากแล้วนะคะก็ ขอพรอันประเสริฐนะคะทิ้งท้ายที่สุดแล้วจริงๆก็คือยกพรอันประเสริฐที่หนูเอ่อที่ตัวเปิ้ลกับเพื่อนๆนะคะได้ร่วมใจทำบุญกันเมื่อวานนี้ที่บ้านของเพื่อนแอนขอยกบุญกุศลตรงนี้ให้กับเพื่อนๆคนไทยทุกๆคนนะคะที่เป็นเพื่อนเปิ้ลทาง เฟซบุ๊ก แล้วก็ทั่วทุกมุมโลกที่ได้ดูวิดีโอตัวนี้อยู่ขอให้ทุกท่านมีความสุขขอให้ไม่มีโรคไม่มีภัยขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจ ตลอดไปเลยค่ะมีความสุขมากๆนะคะคิดอะไรสิ่งคิดอะไรหวังอะไรก็ขอให้สมดังใจปรารถนานะคะวันนี้ เทปนี้มันหกนาทีแล้วเปิ้ลต้องไปก่อนเพราะว่ากลัว YouTube มันจะไม่อัดเอาไว้เจอกันเทปหน้าคราวหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ happy ค่ะมีความสุขมากๆนะบ๊ายบาย เจ้า เจ้า